ครับสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมก็มาเล่นบอลอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้มาไกลหน่อยนะครับมาที่
สนามนี้สนามหนึ่งนะครับประกาศชื่อแล้วนะครับเรื่องวอร์ม พัทยา
พัทยาเลยนะครับ สนามนี้ครับ นะครับThailand Senior Soccer Tournament พัทยา ปี 2023 นะครับ โอ้โหดูป้ายสวยงาม <laughs> ดูเป็นอลังการไม่มีหลายทีมนะฮะตอนนี้ก็คือ วันนี้มาถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลาก็ประมาณ 9 โมงกว่านะครับเดินทางจากบ้านแต่ ก่อน 7 โมงนะฮะ 7 โมงหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็ มาเล่นไกลนิดนึงนะฮะเป็นสนามหญ้าจริงนะ11 คนเลยนะครับแข่งแบบเจอพบกันหมดแล้วก็ ตัดเชือกเข้าไป วันนี้
นะครับแล้วก็ ทีมอะไรนะ สยามนะครับยังไม่ได้ส่งรายชื่อนะครับ
นะครับเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อนครับ ไปพบกับ เพื่อนๆก่อนนะครับอยู่ข้างในสนามนู่น
ทีมนักกีฬานะครับในช่วงอาหารกลางวันเราจะจัดอาหารให้ 30กล่องทีมละ
889 ฟุตบอลคลับนะครับนี่คือกฎระเบียบนะ ไงเสื้อขาวๆกางเกงแดง
ตอนนี้ ขนมจีนน้ำยากุ้ง
จะเข้ากันไหมเนี่ย
ส้มตำแล้วก็
ถ้วยเบลอเลย
ช่วงกลางวันนะครับเราจะมีอาหาร
ถ้วยใหญ่มาก
กล่องนะครับ30 กล่องให้แต่ละทีม
หาที่ตั้งได้ไหมเนี่ย
นะครับส่วนที่เหลือท่านก็สั่งเอาตามอัธยาศัยนะครับก็ ต้องขอให้ดูแลตัวเอง
อากาศ
ทุกทีมสอบถามมานะครับเรื่องสนามแข่งนะครับ
ทางศูนย์อำนวยการนะครับได้แจ้งมาให้ทราบนะครับว่าท่านยังไม่ส่งรายชื่อนักกีฬาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับผม
วันนี้แจ้งเลยนะครับนึกว่าเข้าอ๋อผู้สามตัวเก็บบอลโกครับ แต่ทีมงานบอกแค่ใจยิงได้เขามีให้หนึ่งทางนะฮะ พี่กายบอกโอ้โหนะนี่คุณอยากคุณเองเลยไม่ใช่โทรมาพรุ่งนี้เลยเนาะ ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ ทีมทนายความพัทยาซิตี้ ทีมทนายความ ภาคอีสานสนามที่หนึ่งและทนายความสยาม กับฮีโร่รอยเยอร์ณบัดนี้ ประวัติคร่าวๆนะครับของสนามหนึ่งนะครับพัทยารอยัลซิตี้นะครับกับทนายความอีสานนะครับคู่นี้พบกัน2 ครั้งนะครับโดยผ่านกันแพ้ผ่านชนะนะครับ ล่าสุดนะครับทนายความพัทยาซิตี้ชนะมา 2-0 นะฮะ สนาม2ครับน้องเบิร์ตเป็นไงบ้างครับ สนาม2ครับพร้อมแล้วลงเลยนะครับเวลาจะหักจากการแข่งขันทุกท่านที่ลงช้านะครับเวลาไม่มีเสริมนะครับ ไปนะครับเบอร์88นะครับ ใช่ไหมหันหลังหน่อยเบอร์อะไรครับ30นะฮะ30ซัด1ลูกแล้วนะครับตอนนี้นะ เจ้าภาพขึ้นนำอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับในนาทีที่
ลูกนี้ไม่น่าฟาวประตูไม่นะไม่ฟาวนะกระโดดพร้อมกันนะ
กลางกลาง กลาง
ยิงไกล โอ้ย โอ้โหประตู ไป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 ตัวจ่ายตัวจ่ายตัวจ่ายโอ้โหวิถีไม่วิ่งลูกนี้
ไปไปไป ตาม ไปจอบฟังพี่แพนหน่อย
วิถีส่องยาวส่องยาว โอ้ยมันล้างแล้วอ่ะยิงเลย
ซ้ายซ้ายพี่ซ้าย เอ็ด
ซ้ายเลย
ซ้ายเลย
เดี๋ยวนะ
มุมซ้ายเลย
ซ้ายไปซ้ายไป
อันแน่เก๋าไหม
ช้าช้าช้าไป
โอ้ยยิงโอ้โหวิถียิงวิถียิง ยิงสับไกลยาวๆตั้งยิงเป็ดโอ้ยโอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
corner corner
ได้ corner ได้ corner
ตามส่งมาบ้างน้องบอลเร็วพี่บอลเร็ว
ได้เลย
โอ้ช้าแล้วเขากบ เรียบร้อยโอ้โหลูกนี้โขงไปถึง
ใจเย็น
บางบอลบางบอลบางบอล
ลงมาลงมาลงมา
บอลไป
ครึ่งหลังนะฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไร
ตำแหน่งพี่ตำแหน่งดูตัวด้วยดูตัว
ครึ่งแรกนะฮะ สยามรอยัลนะฮะชุดขาวนำไปก่อนแล้ว 1อันนี้เป็นของครึ่งหลังนะครับเราพยายามที่จะ
ไม่เป้าไม่เป้า พยายามอย่าเป้าพี่
เรียกว่า save การนำไว้ก่อนนะครับ ตรงหลังต้องเหนียวบล็อกการบุกเข้าไปก่อนเพราะเหลืองคิดว่าครึ่งหลังนี่เหลืองต้องบุกแน่ๆฮะตอนนี้
โต้โต้ ไม่เป็นไรพี่ไม่พวดไม่พวดไม่พวดโต้โต้
เหลืองยังไม่มีการเปลี่ยนตัวประตู
ได้
ไปยิงเสร็จประตูเรา
พอได้ จ้าจ้า
ประตูเรือไปหน้าดีครับสวยไป
ไม่มีเซนเตอร์ไปลองเซนเตอร์ก่อน
ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยว่า จะโดนโต้กลับได้
ระวังหลัง
ระวังหลังด้วยนะครับ
ตัดก่อนตัดได้เลยตัดก่อน ย้ายก็เลี้ยงไปตัดไปก่อน
ถ้าหลุดแบงก์ก็ตัวสุดท้าย
ตัดก่อนเลย
ก็หมดแหละ
ตำแหน่งดีแล้ว
ยิงเลยเอ้ยอย่างงั้นต้องอย่างงั้น
จ้าจ้าพี่จ้า
เมื่อกี้ประตูบินเลยนะ
พี่ไม่ต้องขึ้นเยอะแบงค์
ทีมสีขาวมีโอกาสได้โขกโอ้โหไม่โขกลูกโดนเข้ากลางอก เสียดาย
ตัดด้วยบอล
โดนโต้กลับโต้กลับประตูเล่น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 โอ้โหเรา
ไม่เป็นไร
พออุ่นใจช้าช้าให้ประตูเล่นครับให้ประตูเล่นให้ประตูเล่น หลังเข้า
โอ้ลืมถ่ายอีกแล้วไม่หนีตอนนี้ยิงเปล่า ลืมถ่ายอีกแล้ว
น้ำ
เก็บได้ไหมได้ไหมได้พี่ได้อยู่ มันต้องอย่างนั้นพี่ว่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า
เอาลงได้นี่ถ่าย
ครับดู เคลียร์แล้วครับได้เคลียร์แล้วมีโอกาสได้เคลียร์
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไม่เฝ้าพี่ไม่เฝ้า เด้
ดีมากนั่นแหละสาดยาวไปเลย
ตำแหน่งพี่ตำแหน่งตำแหน่ง ลำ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 
ไม่ใช่
เฮ็ด
มันตรงกรอบไม่เอาเลยเมื่อกี้
เฮ็ด
หาเลย
เฮ็ด
ศูนย์หน้าเบอร์30วิธีแล้วก็มีเล่นคู่กับเบอร์77นะครับ เบอร์ 12ครับ
แบง ลำลำลำ
ตอนนี้ก็จะได้เตะลูกนะครับวางเป็นฟรีคิกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทนายความสยามนะครับนำอยู่3-1ครับ ก็เข้าอยู่ช่วงครึ่งหลังโอ้
จ้าจ้าพี่ยศ
ล่วงกลางอากาศครับได้แต่เราก็บอกว่าถ้ามีเจ็บก็ขอดึงเวลาสักนิดนึงเพราะว่าเรานำอยู่ฮะเรานำอยู่ ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ในแมตช์แรกครับ แอด ดูแอดดูเติมตัวเติม แอดส่องเลยระยะเนี้ย ส่องได้เลยแอด เข้าไปนั่นแหละ เอ้ยได้ไม่ด้วยนะแอดเลยบอกแล้วบอกแล้วบอกซองเลยเชื่อกูไหม เออ
กูรู้เลยมันรู้ตัวถ้ามึงถ้าไม่มันจะเปลี่ยนมึง
สุดยอดสุดยอด เกมที่3จะได้ไม่เหนื่อย
scoreboard ด้วยครับ scoreboard นะครับ
นี้แล้วก็ แมตช์ที่2นะครับก็ชนะไป3-1นะครับก็เก็บแต้มไป กับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็ รอแมตช์ที่3ตอน5 โมง นะครับก็จะเจอที่สนามใหญ่นู้นนะครับเมื่อกี้เล่นที่สนามเล็ก
ใครที่เพิ่งแยกมา
มาเจอสนามใหญ่ คิดว่าเข้ารอบไปแล้วนะครับลูกได้เสียก็ไม่เยอะเหมือนกัน
ตอนเย็นก็มีกินเลี้ยงครับ ก็ทีมมารอแล้ว แต่
ไม่ลงแล้วนะฮะ
ขอตัว ก่อนครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว แล้วก็พบกันนะครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ลงแข่งผลการเตะในครั้งนี้ ทีมทนายความสยามก็จบลงด้วยการเข้ารอบ 8 ทีมครับผม อย่าลืมกดติดตามชมพูตาหวานนะครับ สวัสดีครับ